เห็นราคาถูกเพจคลินิกหนึ่งยิง ad มาแต่ตอนที่เขามาหาเราก็คือเขาสภาพเขาแย่มากเราเห็นสภาพจมูกจมูกของเขาคือแบบตกใจมากเลยฮะทำอย่างนี้เลยเหรอ คือเขาค่อนข้างแย่มากๆหลังจากนั้นก็คือมีตรงที่ว่าสามีขอเลิกจนเคสเนี้ยจะฆ่าตัวตาย สวัสดีครับชื่อโอเปิ้ลนะครับพัชระตันติภูวนาถนะครับเป็นเจ้าของเว็บไซต์ศัลยกรรมที่ชื่อว่า Dodeden.com นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีกลุ่มปิดใน Facebook ที่ชื่อว่ากลุ่มแชร์ประสบการณ์ศัลยกรรม ที่ตัดสินใจทำศัลยกรรมจมูกครั้งแรกเลยนะครับนั่นก็คือว่าด้วยความที่ บ้านครอบครัวของบ้านเราอะครับคนอื่นญาติญาติมักจะเรียกเราแบบบูลลี่เราอะครับเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมแบบเขาต้องมา พูดจาแบบนี้กับเราเรื่อยๆเป็นประจำจนทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกแบบเราไม่มีความสุขเวลาเราเจอกับ ญาติญาติเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันกระทบจิตใจเรามากๆจนแบบว่าโอ้โห ทำไมฉันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นแบบเวลาจะใครถ่ายรูปเราก็จะพยายามเลี่ยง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 ตลอดอะไรเงี้ยจนแบบพอเราโตขึ้นถึงอายุที่เราทำได้เราก็ไปคุยกับคุณพ่อเราเนอะว่าอยากทำจมูกพ่อเราก็ตกใจเราก็อธิบายเขาไปว่ามันเป็นอย่างงี้งี้งี้นะแต่เขาก็เลยบอกอืมตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมเราบอกตัดสินใจดีแล้ว เขาก็ให้ไปทำเราหาข้อมูลมันก็ไปหาข้อมูลในเว็บบอร์ดเว็บหนึ่งนะครับข้อมูลมันก็หาไม่ได้เพราะตอนนั้นข้อมูลยังไม่มีเลยข้อมูลศัลยกรรมยังไม่มีเลยเราก็ไปเล่นในเว็บบอร์ดเว็บหนึ่งนี่แหละครับจนถูกเขาไล่ออกมาว่าทำไมมาคุยอะไรกันเยอะอย่างนี้ไปสร้างเว็บบอร์ดกันเอง จนพวกผมเนี่ยก็ไปสร้างเว็บบอร์ดกันเองพอเล่นกันไปเล่นกันมาก็มีคนเข้ามาเล่นกันมากขึ้นสุดท้ายเนี่ยคนที่เข้ามาคุยกันก็กลายเป็นเพื่อนกันก็เลยมาสร้างเว็บไซต์เว็บหนึ่งขึ้นมาครับ ชื่อว่า Dodeden.com คนที่อยากรู้ข้อมูลศัลยกรรมเข้ามาสอบถามกันได้ง่ายมากขึ้นครับเคสนี้เป็น แม่ค้าขายขนมจีนอยู่ที่จังหวัดระยองหรืออะไรผมไม่แน่ใจทีนี้เขาก็อยากทำศัลยกรรมใช่ไหมครับด้วยความที่งบเขาน้อยเนอะเขาก็เลยไปเจอเพจคลินิกหนึ่งยิง ad มาประมาณนี้ฮะเห็นราคาถูกไอ้ขั้นตอนก่อนนั้นเราก็ไม่รู้นะแต่ตอนที่เขามาหาเราก็คือเขาสภาพเขาแย่มากเราเห็นสภาพจมูกของเขาคือแบบตกใจมากเลยฮะทำอย่างนี้เลยเหรอคือจะบอกว่า ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตในปกติใช้ชีวิตปกติได้เลยอะครับ คือเขาค่อนข้างแย่มากๆหลังจากนั้นก็คือมีตรงที่ว่าสามีขอเลิกจนเคสเนี้ยจะฆ่าตัวตาย ผมก็เลยบอกว่าใจเย็นๆปัญหาที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้แต่เขาไม่มีเงินไงด้วยความที่เขาไม่มีเงินเขาก็เครียดมากๆผมก็เลย รู้จักกับรองศาสตราจารย์ท่านหนึ่งครับ ผมก็เลยให้รองศาสตราจารย์ท่านนี้ช่วยเหลือเคสนี้ให้โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับกว่าจะเคสนี้ปกติครับกลับมาใช้ชีวิตได้ใช้เวลาหลายปีครับมันไม่ได้ผ่าตัดครั้งเดียวเสร็จไงครับใช้เวลาหลายปีจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้เขามีแฟนใหม่ละ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ขอบคุณเราเสมอ มันก็จุดเริ่มต้นของเรา ที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากช่วยเหลือคน เพราะว่าการที่เราเห็นเขา จากเคยที่ทุกข์มากๆดิ่งจนแบบติดลบอะครับ เหมือนกับเขาเกิดใหม่ได้ขึ้นมา มันทำให้เราใจฟู แล้วเรามีความสุขกับการที่เราช่วยเหลือคนครับ อยากจะฝากถึงน้องๆหรือพี่ๆนะครับ ที่ กำลังเข้ามาในวงการศัลยกรรม หรือสนใจในเรื่องศัลยกรรมนะครับ ก็คือว่าคุณนึกไว้เลยนะครับ ก็คือการดูรีวิวครับ รีวิวสมัยนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นคลิปวิดีโอ มันสามารถแต่ง ฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่อมันมาก รวมถึงราคาที่ถูกมากเกินไป ต้องระวังให้ดีครับ ทำไมถึงถูกมากเกินไป ราคาที่ถูกมากเกินไปมันเกิดจากอะไร หมอประสบการณ์น้อย หรือเพิ่งจบ หรืออาจจะเป็นหมอปลอมก็ได้ อันนี้เราไม่ทราบ สิ่งที่จะต้องหาข้อมูลก่อน นั่นก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนว่า หมอแต่ละคนที่คุณกำลังผ่าตัดอยู่เนี่ย มีประสบการณ์ในการผ่าตัดมากน้อยแค่ไหน คุณจะต้องเข้าไปสิง <laughs> ในกลุ่มปิด อะไรพวกนี้หลายๆกลุ่มดู อาจจะไม่ต้องมาที่กลุ่มผมกลุ่มเดียว กลุ่มโอเปิลกลุ่มเดียวก็ได้ครับ ไปกลุ่มอื่นดู เฮ้ย พอเราไปถามข้อมูลหมอคนนี้ กลุ่มนี้ตอบว่ายังไง บวกหรือลบ กลุ่มนี้ตอบว่ายังไง บวกหรือลบ แล้วเรามาเวทกันสุดท้ายว่า เออ ถ้ามันลบมากเราก็ตัดออก แล้วก็ นอกเหนือจากการที่จะหาข้อมูลของแพทย์แล้วนะครับ สถานพยาบาลก็สำคัญครับ คุณจะต้องเช็คด้วยว่าเป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานไหม เป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานหรือเปล่า อันนี้ต้องระวังแล้วก็เช็คให้ดีนะครับ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ